ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอเช็คเรตติ้งเหล่าซือลิซ่ากับรายการ Youth with You Season สาม ใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ หน่อยนะ ในวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เรตติ้งในจีนของรายการ Youth with You Season สาม เนี่ย ได้ขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ หนึ่ง นะคะ ซึ่งรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ได้อยู่ในลำดับที่ สอง ของรายการ Variety ที่จีนนะ แล้วก็วันเสาร์ที่ สาม เมษายนค่ะ Youth with You Season สาม เรตติ้งก็ยังคงพุ่งต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อยู่ในลำดับที่ หนึ่ง แต่จริงๆเนี่ยส่วนตัวแอดแอดบอกเลยว่าคือตอนล่าสุดอะคือมันชอบมากแล้วก็สนุกมากนะ ชอบการเอาจริงเอาจังของเราเด็กฝึกนะคะ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันเริ่มแบบเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้ feel การแข่งขันเนี่ยมันดูเดือดมากยิ่งขึ้น ทีนี้มาดูเรตติ้งของเหล่าซือน้อยของพวกเรากันก่อนดีกว่าค่ะ กับแขกรับเชิญรายการ Variety ที่จีนนะ วันศุกร์ที่ สอง เมษายนค่ะ เหล่าซือน้อยไม่ได้ขึ้นชาร์ตติด หนึ่งใน ยี่สิบ อันดับแรกนะคะทุกคน แต่ว่าวันเสาร์ที่ สาม เมษายนค่ะ เหล่าซือลิซ่าก็สามารถกลับมาขึ้นชาร์ตในลำดับที่ สิบสี่ ของแขกรับเชิญรายการ Variety ที่จีนได้สำเร็จค่ะ อ่ะสำหรับแอดแอดบอกเลยว่าแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ากระแสที่ไทยปีนี้คือ Youth with You มันแผ่วลงนะ แต่ว่าในจีนอันนี้เท่าที่ดูก็ยังไม่แผ่วนะคะ กระแสเขาก็ยังดีอยู่เลย ส่วนตัวอย่างตอนต่อไปใน อี พี หน้าค่ะ ถ้าใครได้ดูเหมือนแอดแล้วจะตกใจมาก ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ Liang Sen กันแน่ เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยตอนซ้อมร้องแรปนะคะ กับเพื่อนๆแล้วก็เหล่าซือพานในห้องอ่ะ คือพี่เขาล้มลงไปนอนเลยนะ แล้วคือสีหน้าเหล่าซือพานอ่ะคือตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนเพื่อนๆในทีมนะคะ ก็เรียก Liang Sen กันใหญ่เลย ก็ไม่รู้ว่าแบบอาจจะนอนน้อยซ้อมดึกไม่ได้กินข้าวอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้พี่เหลียงเขาไม่ไหวอะยังไงเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันต่อไปใน อี พี หน้านะ ว่าพี่เหลียงจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้บอกตามตรงนะคะว่าแอบเป็นห่วงพี่เหลียงกับน้องๆเด็กฝึกทุกคนเลย เรารู้แล้วว่าเขาฝึกหนักกันมากๆ อย่างก่อนหน้าที่ต้นซิงซิงเขาปวดท้องใช่ไหม เพราะว่าโรคกระเพาะกำเริบอะเพราะว่าแบบเออมันต้องซ้อมหนักแล้วบางทีไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ ก็อยากให้เอาใจช่วยเด็กฝึกแล้วก็ร่วมเชียร์น้องๆกันต่อไปนะคะ พร้อมกับดูเหล่าซือน้อยลิซ่าของพวกเราด้วย ส่วน อี พี ถัดไปฉายวันไหน อันนี้แอดยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ยังไงต้องรอประกาศอีกทีจากทางรายการแล้วก็ไอชีอีนะคะ